มากันที่ The Grandmaster 3D ดีกว่านะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวดีสำหรับใครที่ชื่นชอบภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเขาจะทำกลับมาเป็นเวอร์ชัน3มิติไม่พอจะเอากลับมาฉายให้ได้ชมกันใหม่ด้วยค่ะ
所有的相遇。
ใครที่ชื่นชอบภาพยนตร์แอคชั่นดราม่า The Grandmaster ของผู้กำกับมากฝีมือหว่องกาไว ตอนนี้มีข่าวดีมากๆ มาฝากกันนะคะ นั่นก็คือ The Grandmaster จะกลับมาอีกครั้งในรูปแบบใหม่ใช้ในระบบ
千金难买一生死。我拿什么去你的山？
3 มิติค่ะ The Grandmaster 3D ไม่ใช่เพียงแค่นำเรื่องราวเดิมมาฉายใหม่แบบ 3 มิติทะลุจอเท่านั้น แต่ยังมีการปรับแต่งเนื้อเรื่องให้แตกต่างออกไปจากเดิม และก็เสริมฉากใหม่ๆ เพื่อเพิ่มความตื่นตาตื่นใจ เปิดประสบการณ์ใหม่เข้าไปอีกด้วย แต่ว่าหนังฉบับนี้จะถูกตัดทอนให้สั้นลง จากเดิมเนี่ย 130 นาทีจะถูกตัดเหลือ 111 นาที เพื่อสร้างความกระชับและเพิ่มพลังให้กับเนื้อเรื่อง โดยทางผู้สร้างเผยว่าระบบ 3 มิตินั้นจะทำให้เรื่องราว ทำให้ผู้ชมเข้าถึงเรื่องราวได้มากกว่าเดิม และหวังว่า The Grandmaster 3D จะทำให้ผู้ชมได้สนุกกับเรื่องราวในมุมมองใหม่ๆค่ะ The Grandmaster เป็นเรื่องราวของยิปแมนปรมาจารย์แห่งเพลงแห่งหมัดยงชุนที่เลื่องลือไปทั่วยุทธภพ เป็นอาจารย์ของพระเอกดังบรูซลีนำแสดงโดยเลียงเฉาเหวยในบทยิปมัน ร่วมด้วยจางจียี่ จางเจิ้นและซองเฮเคียว หนังเรื่องนี้ยังได้เป็นตัวแทนจากฮ่องกง เข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่ 86 สาขาหนังต่างประเทศยอดเยี่ยมอีกด้วย โดยตอนนี้ The Grandmaster 3D มีกำหนดฉายในจีนแผ่นดินใหญ่วันที่ 8 มกราคมปี 2015 แต่ยังไม่มีการเปิดเผยว่าจะออกฉายในระบบ 3 มิติในต่างประเทศหรือเปล่าค่ะ
His name is Ip Man.
นะครับก็ได้ดูกันไปครับยิปมันแน่นอนว่าหลายๆคนต้องรู้จักกันอ่ะใช่แบบมันเลยทีเดียว
ใช่ เคยดูมาแล้ว ในภาคแบบธรรมดาที่ชื่อยิปมันภาคหนึ่งยิปมันภาคสองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอ้นี่แฟนพันธุ์แท้เลยนะเนี่ยู
ถ กชอบ <laughs>
ติดตามนะครับ